ก็สวัสดีครับผมผมนายสุภวัฒน์ สายนาคำนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำ midterm ครับผมข้อสามใหญ่นะครับผมก็ อ่าเป็นการนำข้อสองนะครับผมมาทำตารางในอ่า Oracle นะครับผมก็เมื่อผมเชื่อม วี พี เอ็น เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาที่ Oracle แล้วก็เข้าไปที่ตัว username ผมนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น password ก็เป็นตัวเลขสามตัวท้ายนะครับผม จากนั้นครับผมเราก็มาเริ่มเขียนเลยครับผม จากข้อสองนะครับผมผมจะสร้างตัวแรกก็เป็น อ่า ตัว student แล้วกันครับผมสั้นดีไม่เยอะมากก็ clear table นี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับผมก็เป็น student U D E N T S ตัวนี้ วงเล็บเปิดปิดแล้วก็มี semicolon นะครับผม ก็ อ่าคอลัมน์แรกก็เป็น student ไอ ดี นะครับผม stu S T U D E N T S underscore แล้วก็ ไอ ดี เก็บค่าเป็น number เป็นตัวเลขนะครับผม อ่า data type นะเป็นตัวเลข แล้วก็ประกาศด้วยครับเป็น primary key ตัวนี้ ปึ๊บ ต่อมาครับผมก็เป็นการเก็บชื่อ name แล้วก็ตามด้วยวาชานะผมเก็บค่าตัวตัวแปร เป็นวาชา โอเคครับ ก็เก็บขนาด สิบ อ่า สักยี่สิบแล้วกันนะ แล้วก็ not none นะครับผม อ่า ที่ผมเลือกเป็นวาชาสองนะผมก็คือค่าตัวนะ วาชาสองนี่เราสามารถเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับผมก็เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เรามา รันเลยครับผมก็สร้างตารางขึ้นมาเลย โอเคครับ ตารางขึ้นมาผมว่าสร้างอะไรก็มาดูที่ table นะครับผม นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ก็เริ่มสร้างตารางที่สองเลยนะ เป็น class แล้วกันนะครับผม class table class A S S E S แล้วเปิดปิดตามด้วย semicolon นะครับ ก็เป็นตั้งแรกก็เป็น class ไอ ดี นะครับผม เก็บค่าเป็น number เป็นตัวเลขนะครับผม ในการอ้างอิง อ่ารหัสของตัว class นะครับผม primary key แล้วก็ name นะครับผมเอ้ยต่อไปก็เป็น อ่า room นะผมเลขห้อง ตัวนี้ผมจะเก็บเป็นวาชานะผมเผื่อแบบว่า ห้องมีตัวอักษรด้วยนะครับผมก็ จะสามารถ ใส่ได้ผมก็เก็บประมาณสิบไบต์แล้วกันนะ แล้วก็เป็น not none นะผมห้ามว่าง ตัวนี้ก็ต่อมาก็เป็น date time นะผมก็เก็บค่าเวลาเข้าเรียนนะผม ก็เก็บเป็น date นะครับผม แล้วก็เป็น not none นะครับผม ไปตัวท้ายก็เป็น teacher นะผม A T C H เป็นวาชากันนะครับผมก็ วาชาสองก็เอาไว้เปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ สัก ชื่ออาจารย์สักยี่สิบแล้วกันนะครับผมห้าสิบไบต์ โอเคครับผมก็เสร็จแล้วผมก็เรามาลองสร้างตาราง อ่าคลาสเลยนะครับผม โอเคครับผมก็สร้างเสร็จแล้วผมก็มาปิดก่อนนะแล้วก็ refresh อ่าอ่าครับมาแล้วครับก็สร้างตัวไปเป็นตาราง ที่มีชื่อว่า subject นะครับผม subject E C T S โอเค ตัวนี้เปิดปิดแล้วก็ semicolon อ่าตัวมาก็เป็น subject ไอ ดี subject underscore ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็เป็น number นะครับผมแล้วก็ประกาศด้วย pen primary key อ้าว นี่ครับ key แล้วก็เป็น subject name subject underscore ตามด้วย name เป็นวาชานะผมเพื่อเป็นเอาไว้เปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ สักยี่สิบไบต์ แล้วก็ not none not none แล้วก็เป็นต่อมาก็เป็น อ่า เครดิตนะผมคือ ค่า เกรด อ่าค่าหน่วยกิตนะกันนะ เครดิต ตัวนี้ ก็จะเป็น ว่าเป็น number นะ อ่า ตัวนี้เป็น number เก็บตัวแปรสัก อ่า หนึ่งไบต์นะครับผม เดี๋ยวไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็มาที่เป็น not null เลย ตรงนี้ตัวท้ายเราจะเก็บเป็น pre require นะ re อุ้ย เขียนตัวใหญ่ pre underscore d q u i r e require ตามด้วยเป็น แต่ตัวนี้เป็น อ่า foreign key นะผมก็เราจะไป reference กับตัวที่เป็น student นะครับผม ไอ้ตัว subject ไอ ดี นะครับผมก็เราใช้ อ่า ตัว data type เดียวกันกับ subject ไอ ดี เลยนะครับผมก็เป็น number ตัวนี้ แล้วก็ เป็นนี่นะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่า constraint แล้วก็เป็นตัวชื่อ fk p กันนะ play แล้วก็ pre ตามด้วย foreign key key แล้วก็เอาชื่อตัวคอลัมน์มานะครับผม ว่าเป็นว่าประกาศตัว foreign key ของตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับตัวตารางนะผมชื่อตาราง subject ect s แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่เราจะไป reference นะครับผม ก็มาลองสร้างเลยนะครับผม เฮ้ย อันนี้ผิดนะครับผม ก็ต้องเป็น subject ไอ ดี นะครับผม subject ไอ ดี ject underscore ไอ ดี อ่า โอเคครับ ก็มาลองสร้างเลย โอเคครับผม ก็ตาราง subject ก็สร้างมานะครับผม ก็มาที่ตารางก็ refresh นะครับผม ก็อ่ะมาแล้วครับผม subject ต่อไปก็มาที่ตารางสุดท้ายนะครับผมก็ ชื่อว่า register นะครับผมก็เหมือนเป็นการลงทะเบียนนะครับผม ก็ table register ก็ตัวแรกก็ ตัวนี้ผมตารางนี้ก็ผมจะเก็บ อ่าตัว primary key นะครับผมของทุกตารางครับผมมาเป็น foreign key นะครับผม ก็ขออนุญาตคัดลอกนะครับผมตัวชื่อเผื่อพิมพ์ผิดนะครับผม ก็เก็บค่าเป็น number เหมือนกันเลยนะครับผม ชึบ โอเค ลืมตัว M ครับ สองก็เป็นตัว class ไอ ดี นี่ก็จะเก็บเป็น number ปึ๊บ อ้าว ไม่ชื่อเหมือนกัน อ้าว โอเค ปึ๊บ number นี่ ลืมตัว M แล้วครับ แล้วก็เป็นตัว subject ไอ ดี ปึ๊บ ก็ number แล้วก็มาสร้าง constraint นะครับผม constraint ตัวแรกเราใช้ตัว fk student นะครับผมก็ s แล้วกัน stu u d d n t โอเค มาเป็นตัว foreign key นะครับผม foreign key ของตัว student ไอ ดี t u d e n t underscore ไอ ดี แล้วก็ reference นะครับผมเป็นการเอาไปอ้างอิงกับตัวตารางที่เป็น student นะครับผม s t e s t u e a n t s แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับผม แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่เราจะไปอ่าอันนี้ด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตคัดลอกนะครับผม โอเคครับผมก็สร้างใหม่นี้ครับผมกับอีกสองตัวด้วยนะครับผมขออนุญาตคัดลอกนะครับผม อึ๊บ ก็มาเป็นชื่อนะครับผมก็เป็น class ตัว class ไอ ดี ก็เป็น class A S S แล้วก็เป็น class term E S C L A S S E S ตัวนี้ก็เป็นตัวท้ายครับก็เป็นตัว subject นะครับผม subject ไอ ดี ก็เป็น subject ปึ๊บ Subject ตรงนี้ก็เป็น subject ด้วยนะครับผมชื่อตารางก็ต้องเปลี่ยนด้วย อ่า ก็ สร้างเสร็จแล้วผมก็สร้างกดสร้างตารางเลย โอเคครับผม อ่า มีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผม อ่า ที่ชื่อตัว หาคอลัมน์ไม่เจอนะครับผม อืม ที่บรรทัดเท่าไหร่ มาลายให้เป็นยี่สิบเอ็ด อ่า ชื่อคอลัมน์ไม่เจอ subject อืม เป็น class class ไอ ดี subject subject ไอ ดี อ่า หาชื่อคอลัมน์ไม่เจอ อืม ผิดที่ชื่อ คอลัมน์นะครับ ไปหาก่อนนะฮะ sub student ents อาจจะพิมพ์ตกตัวสองตัว เป็น class ases เป็น C L A S S I D ตัว class class ไอ ดี subject แล้วไปที่ subject ไอ ดี อ๋อนี่ครับ ตัวนี้ นี่ผิดเลย โอ้โห เราหานานเลย ตัวนี้ แล้วตัวนี้ตาตารางชื่อนี้นะครับผมก็ ก็สร้างเลยนะครับ โอเคครับ ผมสร้างได้แล้วก็ refresh นะผมตาราง ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็มีครบแล้วนะครับผม ก็เรามาดู R E R เป็นตัว logical diagram นะครับผมก็ มาที่ view นะผม data modeler นะผมก็ browser เลย เมื่อผมทำเสร็จแล้วผมก็ มันจะมีขึ้นซ้ายล่างนะผมก็ มาที่ตัวนี้ครับผมแล้วก็ relational model คลิกขวา new อ่า ต่อมาก็ลากตารางด้านซ้ายมาเลยนะครับผมก็ ขอเอาคลาสมาก่อนนะผม อ่า Class มา regis อ่า ตัว student register มา แล้วก็เป็น student อ่า ก็เป็น subject ก็ ตัว register ก็ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ ก็ในข้อที่สามนะครับผมก็ผมขอจบการทำตารางแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ